ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้พาทุกท่านนะครับ มาชมการปล่อยกุ้งนะครับ คุณพ่อกำลังปล่อยลูกกุ้งก้ามกรามอยู่นะครับ เป็นลูกกุ้งก้ามกรามนะครับ ที่ทางฟาร์ม เดินทาง นำมาส่งนะครับ นี่นะครับ ลูกกุ้งใสสวยๆเลยนะครับ ก็ เอามาปล่อยในบ่อนะครับบ่อขนาด 1 งานนะครับ ก็จำนวนลูกกุ้ง 2,000 กว่าตัวนะครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับนะครับ ลูกกุ้งไซส์ 3-5 เซนนะครับขนาด 3-5 เซนติเมตรนะครับ ก็ เตรียมปล่อยลงบ่อนะครับ นะครับคุณพ่อกำลังปล่อยลงบ่อนะครับ ก็เป็นบ่อกุ้ง ก้ามกรามนะครับ นี่นะครับ ลูกกุ้งใสสวยนะครับ ใสสวยแข็งแรง นะครับขนาดสวยงามนะครับ ใสสวย นะครับใช้วิธีสาดลงน้ำนะครับ นู่นนะครับ สีน้ำก็สวยงามนะครับ ทำสีน้ำได้สวยงามมากครับ ก็ใช้ระบบน้ำบาดาลนะครับ ใช้ระบบน้ำบาดาล บรรยากาศนะครับ ข้างบ่อนะครับ นะครับ เป็นบ่อใหม่นะครับ บ่อใหม่ ขนาด1 งานนะครับ ก็ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ในการสูบน้ำบาดาลนะครับ ลงมาในบ่อนะครับ เป็นบ่อทดลองเลี้ยงนะครับในเขต พิกัด อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรนะครับ อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร ก็ทำการปล่อยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็พาชมบรรยากาศ ด้านข้างนะครับ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ สูบน้ำบาดาล มาลงบ่อนะครับเพื่อใช้ในการทดลองเลี้ยง นะครับบรรยากาศด้านข้างริมบ่อนะครับ ก็ทำได้สวยงามนะครับ ถือว่าทำได้สวยงาม ขอบคุณลูกค้าที่ ไว้วางใจนะครับ ให้ ทางฟาร์มได้เดินทางมาส่งลูกกุ้งนะครับบ่อนี้ก็เป็นบ่อ ที่ทางฟาร์มได้แนะนำนะครับ ในการขั้นตอนการเตรียมบ่อนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ท่อน้ำล้นนะครับ ท่อน้ำล้น เพื่อ น้ำเต็มบ่อนะครับก็สามารถล้นออกได้เลยนะครับ พาชมบรรยากาศ บ่อสวยๆนะครับปล่อยลูกกุ้งเสร็จแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีนะครับ